เอาละครับผมก็ขอกล่าวสวัสดีฮะกับ เข้าสู่การแข่งขันใน Tournament ที่ชื่อว่า Freljord War ARAM Cup นะครับในวันที่สามก็จะเป็นรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายนั่นเองฮะ วันนี้ก็ น้องเฟียไม่อยู่นะครับผมรับหน้าที่โซโล่ในเกมแรกฮะ ก็จะเป็นทางด้านของทีม Nothin'here กับทางด้านเอ้ย Nothin'here กับทางด้าน Happy Happy ครับ ตอนนี้ก็รอทั้งสองทีม พร้อมกันก่อน อ๋อ อยู่กันยาวๆนะฮะวันนี้ ขึ้นหน้าจอเนาะ โอเค มา เป็นทางด้านของทีม Nothin'here ครับอยู่ฝั่งซ้ายกับทางด้านของทีม Happy Happy ครับอยู่ทางด้านขวานั่นเอง Nothin'here ก็จริงๆก็ เราก็ได้เห็นเขาใน Hextech Tournament นะแล้วก็ อ่าทางด้านของ
You can't cage me for long.
อ่า Happy Happy ก็เช่นกันครับ แต่ว่า มีการเปลี่ยน line up นิดหน่อยนะจาก Hextech Tournament Hextech Tournament ก็จะเป็นทางด้านทีม Minotaur นะสำหรับ อ่า Happy Happy นะแต่ว่า
I won't be denied.
มีการเปลี่ยน ออกสามนะ ส่วน ทางด้านของ Nothin'here ก็ยังคงชื่อเดิม ชื่อเดิมแล้วก็อาจจะมีเปลี่ยนผู้เล่นเล็กน้อย เหมือนว่าทัวร์นี้คีเนมอนจะไม่ลงเล่นให้กับทางด้านของ Minotaur เก่านะ
Well, now I'm just mad.
เรียกว่า Happy Happy แหละ เอาละ แบนเฟสแรกครับผมไปที่ทางด้านของ เซราฟีนฮะ เซจูนี่ แล้วก็ฟิดเดิลสติ๊กครับ เรียกว่าเป็นตัวที่ skill เป็น เอ โอ อี ค่อนข้างจะจับต้องได้เลยนะ ในขณะที่ทางด้านของ Happy พี่ครับผมกำลังจะแบน สุดท้ายฮะ
Your worst decisions will haunt.
โอ้เรียกว่าเป็นตัวเข้าถึงสองตัวนะ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของไซรัสแล้วก็แซคครับ รวมถึงเจ้าแม่ซีซีอย่างทางด้านของมอร์กาน่าครับ Dark Binding ดูเหมือนไม่มีอะไรฮะ แต่ว่ามันล็อกก็ลืมโลกจริงๆนะกับสองวินาทีตรงนั้น โอ้แล้ว first pick ครับ ไปที่ทางด้านแชมเปี้ยนอย่างเมาไฟฮะ น่าสนใจทีเดียวฮะ ก็ด้วยความสามารถในการเปิดจาก Skill Ultimate อะไร Unstoppable Force นะแล้วมันเป็นทางตรงด้วยนี่คือค่อนข้างจะเจ็บปวดนะ แต่ว่าทางด้านของ Happy พี่ผม แต่ใช่ตัดสินใจหยิบมาเป็นสอง poke เรียกว่าเป็น Artillery Mage สองตัวเลยนะ อย่าง Vel'Koz แล้วก็เซราครับผม โอ้ยแล้วตรงนี้ฮะ อืม เหมือนจะเล็งไปทางด้านของวิกเตอร์นะด้วย skill อย่าง Death Ray นะครับ แต่ว่าล็อกหลบครับ หยิบไปเป็นทางด้านของอากาลีแทน ในขณะที่ทางด้านของอีกตัวหนึ่งนะ เลือกหยิบมาเป็นเวก้า ก็ถือว่าเป็น assassin ที่พลิ้วไหวทั้งสายน้ำสามารถเอามาล็อกหลบจากการ poke ของเวลคอร์และเซราได้เป็นอย่างนี้ส่วนเวก้าครับ ด้วยความสามารถจาก Event Horizon นะ ในส่วนของ ARAM ที่เรียกว่าค่อนข้างจะโกงเลยกันเลยทีเดียว แล้วตามมาด้วยจะไปที่ เอ พี อีกหนึ่งตัวหรือเปล่าเอ่ย โอ้แล้วไปที่ทางด้านของนิโก้ฮะ คือ
No cure for fools.
ตัวเธอเองก็ค่อนข้างจะได้เปรียบจากระยะ skill นะ แล้วก็ ultimate ที่เป็น เอ โอ อี อย่าง Pop Blossom ครับผม ซี ซี หมู่นะ เข้าไปกลางวงแล้วถ้าเกิดเอามาเป็น snow ไอตัว Snowball ที่ปาไปด้วยนะ เรียกว่ามีมีสะดุ้งครับลอยเข้าไปกลางวง Pop Blossom ห้านะ แต่ว่าตรงนี้ผมทางด้านของทีม Happy Happy ฮะ เลือกตัดไปที่ทางด้านของยาสุโอะทันทีครับ เพราะว่ามีมอลไฟนะมันสุ่มเสี่ยงเกินไปครับ แล้วด้วยความที่ฝั่งเขาครับมีตัว poke ถึงสามตัวแล้วนะ skill Wind Wall ก็ค่อนข้างเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากๆครับ ดังนั้นก็ไม่เล่นก็ตัดเลยดีกว่าครับ เราตัดไปที่ทางด้านคาสนินอีกหนึ่งตัวด้วยนะ ก็ ถือว่าเป็นแบรนด์ที่ดีครับ โอ้ แล้วนี่ฮะ เมื่อทางด้านของทีม Nothin'here เห็นว่า Happy Happy ไม่มีแทงครับ ก็เอาอามูออกไปหนึ่งตัวนะ เรียกว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างจะ ทรงพลังเหลือเกินครับ ไม่เล่นก็เลือกตัดไปเลยดีกว่าฮะ และหยิบตัวชนตัวค้ำอย่างทรันเดิลมาครับ เอาจริงทรันเดิลนี่ดูไม่มีอะไรนะ แต่ว่าความที่มันเป็นทางตรงแล้ว minion มันตายไวครับ ด้วยความสามารถจาก Frozen Domain นะ sustain แรงขึ้น แล้วก็มี skill อย่างพิราบไว้ที่ขวางจังหวะสำคัญได้นะ อาจจะล็อกศัตรูให้ขังอยู่ในหลืบที่เวลคอร์ได้จ่าย ultimate อย่างทั่วถึงนะครับ แต่ว่าทางด้านของ ทีม Nothin'here ตัดสินใจหยิบมาเป็นจินนะครับ ที่มีความสามารถในการ ต่อจังหวะ ซี ซี จาก Daily Foolish นะ แล้วก็มี Curtain Call แบบ เน้นๆนะ ไม่ต้องเล็งเลย หมายว่าไม่ต้องไม่ต้องคิดมาก ยิงตรงๆ ตามมาด้วยสุดท้าย last pick อย่าง Master Yi ครับ เรียกว่าน่าจะเป็น comp เข้าสุดนะ ดักจับได้ด้วยเวก้าครับ ตามด้วยการ root ต่อ root ขาดจังหวะต่อจากจินฮะ last pick ของทางด้าน Happy Happy ครับ อือหือ ก็ไม่น้อยหน้าเช่นกันครับ เลือกหยิบไปที่ทางด้านแชมเปี้ยนอย่าง Miss Fortune ครับ การวางทางด้านของ Make It Rain แล้วก็ Bullet Time ครับ ค่อนข้างจะเป็น เอ โอ อี skill ที่ ทรงพลังเหลือเกินฮะ พูดถึงทางด้านของ Vel'Koz นี่เอาจริงๆ skill ปีทาโกรัสของเขาครับ ไอ้เจ้า Plasma Fission เนี่ยแหละ กับ การต่อด้วย skill อย่าง Void Rift นี่ก็ค่อนข้างน่ารำคาญนะ เพราะว่ามันสามารถ proc ให้ติด Passive อย่าง Organic Deconstruction ได้นะ เพราะว่า ไอ้จังหวะที่โดนหนึ่งจึ้งแรกเนี่ยคือมัน slow ใช่ไหม แล้วมันจะมีไอ้ Void Rift เนี่ยแหละที่ระเบิดสองจังหวะ ตัวครั้งแรกแล้วก็พอสุดระยะก็จะระเบิด ซึ่งก็ทำให้ อาจจะ สร้าง damage ได้อย่างมหาศาลครับ รวมถึง Dis Dis Life Form Disintegrate Ray นะ ไอ ulti เนี่ยแหละ ก็ ค่อนข้างน่ากลัว เช่นเดียวกับทางด้านนิโก้ครับผม อ่า ชื่ออะไรนะ Booming Burst กับทางด้านของ Tangle Barb อ่ะ เป็นการต่อจากระยะไกลที่น่ารำคาญนะ แต่ว่า มองว่า comp จังหวะ fight อ่ะ ถ้าแบบเปิดเปิดแล้วเข้าเลยอ่ะ ทางด้านทีม Nothin'here ดูจะทรงพลังและแข็งแกร่งกว่านะ ด้วยความที่มี skill อย่าง Unstoppable Force เนี่ยแหละ บังคับ fight ครับ แต่ว่าถ้าเกิดฝั่งตรงข้าม อย่าง Happy Happy ไม่รวมกันเป็นกลุ่มก็อาจจะใช้ลำบากหน่อยนะ ซึ่งก็มีตัวเลือกด้วยการใช้กรงของเวก้าแหละ Event Horizon ขวางไว้ครับ เพื่อบังคับให้เดินหรือไม่ก็แฟดออกนะ แต่กลับกันครับผมกว่าที่จะมี ultimate เล่นกันนะ มองว่าทางด้าน Happy Happy น่าจะ poke นวดสบายมาก ๆ เลย มี Miss Fortune มีเซราดที่มี skill อย่าง Keno Pulse นั่นแหละ แล้วก็มี skill อย่างทางด้านอ่าอะไรอะ Shocking Orb เออ คือแบบ แล้วก็มี skill ท่า W อะอะไรนะ Eye of Destruction มาถ้าจำไม่ผิด คือเป็นตัวที่ใช้การ poke ได้ค่อนข้างไกลนะ อย่างเซราดกับเวลคอสเนี่ย ถึงได้เรียกว่าเป็น Artillery Mage ที่ทรงพลังมากเหลือเกิน ก็เรียกง่ายๆว่าก่อนจะเลเวลหกก็โดนกำหมัดนวดไปก่อนนะ ฝึกหลบ skill กันให้ได้ แล้วก็หลังหกเดี๋ยวค่อยว่ากันครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เดี๋ยวเรารอเวลา delay นะ เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันฮะมา ขอต้อนรับเข้าสู่เกมการแข่งขันจริงจังละ ระหว่างทางด้านทีม Nothin'here กับทางด้าน Happy Happy ผมมาแล้วจ้าเอกันเลยครับปาสบอลไปหนึ่งจึกฮะ skill ฟอร์ฟิเชอร์ครับ อืมสบอลไปหนึ่งครั้ง มาด้วยปีทารัตต่อแล้วโอ้ยอยากจะนวดนวดกันไป แต่ว่าตรงนี้เป็นร่างเงาเชฟสปลิตเตอร์ครับ แล้วเป็นจินที่โดนนวดอยู่อะตอนนี้เหมือนฝั่งด้าน Nothin'here คือทุกตัวต้องเป็นแนวหน้าครับ แล้วทุกตัวต้องเป็นแนวหลังอะผมว่าเข้ามาก็จะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วเข้ามาอย่างนี้ อืมโดนรุดไปสองตัวตามมาด้วยกีฬาไปขวางเอาไว้แล้ว อืม skill ไล่หลังมา อีต้องเสียฮิวเลยครับ ต้องดูว่าทางด้านของ Nothin'here คือแบบ หลบหลบกันได้เก่งแค่ไหนอะในช่วงแรกนะ เพราะถ้าเกิดแบบว่า โดนเรื่อยๆครับเนี่ยอูแล้วมาสเตอร์ยี ต้องจ่ายแฟลชออกมาเลยแล้วเกือบแตกครับเอาไฟอย่างนี้ไงต่อครับ โดนพิทักษ์รัฐไปหรือเปล่าแต่ไม่ฮะ ป่า snowball ไป snowball มันก็มี damage นะทำไปแล้วตรงนี้ครับ root ขาไปสามตัวทั่วนะครับโอ้โหสวยงามมากตามด้วยการ poke ระยะไกลจากทางด้านเซราครับ เข้ามาอืมเกือบได้ไปฮะ ตรงนี้ก็พยายามเก็บคิวแล้วมีกรงขังไว้หนึ่งจังหวะเพื่อก่อกวนการพยายามจะมาเก็บเอ่อฮิวครับ มีทางด้านของอีเวนต์ไซซันขวางไว้แล้วตรงนี้ครับกลายเป็นทางด้านเวลคอโดนจับมาแต่ว่าก็สวนกลับมาด้วยวอมโบขโมยและ first blood ไปก่อนครับ เป็น damage จากทางด้านของนิโก้ทำให้เวลคอสครับ นี่วางทางด้านของช็อกกิ้งออฟไปแต่ไม่โดน คือทางด้านของ Plasma Fission นี่คือมัน skill ที่ดูเหมือนไกลแต่ไกลอะตรงนี้โดน Event Horizon ขวางไปแต่ว่า โอ้โหนิโก้เข้าไปโซนด้วย Moving Burst แล้วนี่ฮะ อีโมแปดโดนทางด้านของ Double Up เข้าหัวไปครับจากหน้ามีฟอร์จูน กลายเป็นสอง kill แต่ว่าเท่าที่ดูตรงนี้ครับคือ วิวห้ากันแล้วนะ แล้วเดี๋ยวพอวิวหกอ่ะเราจะได้รู้ว่า damage ที่สวนกลับมันจะแรงหรือไม่แรงครับ วันนี้ทางด้านของเวก้าก็เก้า stack อยู่นะ พยายามแหละ แล้วหกเจอกันครับ รูดขาไปหนึ่งจังหวะตรงนี้กลายเป็นว่านิโก้โดนลิวิชล็อกขาไว้แต่ว่าอู้เวก้าเข้ามาโดนทางด้าน skill อย่าง อ่า อะไรนะวอลฟิเชอร์ป่ะ ไม่ใช่ดิ พลาสมาฟิชันเออ และใกล้หกแต่ว่าวุดรูดขาได้สวยฮะ เลือดเริ่มร่อยร้อนไปเต็มทีครับ เรามาดูมุมอย่างนี้กันดีกว่า น่าจะโอเคขึ้นเพราะว่าเนื่องจากพอเราไม่ตายมันก็ไม่ไม่ไม่ต้องเห็นของแต่ว่านี้ครับล็อกขาไปแล้วแต่ว่าทางด้านของ Happy พีเวหกก่อนแล้ว Moving Burst ไปปอบอซ่องมาได้สวยรูทขาไปสาม สองตัวแต่ยังไงต่อครับ Bullet Time จ่ายมาพร้อมกับ Life from Disintegrate Ray เก็บคิวไปได้ถึงสามคนรวดฮะอากาลีพยายามจะเข้าไปเล่นครับแต่ว่าโดนเอ็กซอร์มาจังหวะนี้แล้วเล่นมุดอยู่ในทางด้านทไวไลท์ชาวอยู่ ทางอีทางด้านมาตายีพยายามจะเข้าไปต่อแต่เหมือนจะเอาใครไปไม่ได้ฮะและกลายเป็น five man wipe ครับ โดนเก็บไปห้าตัวรวดฮะ นะจะเป็นสิทธิ์ได้การได้พยายามตีป้อมงอตรงนี้เมาไฟเข้ามามงสวนไปสองตัวยังไงต่อมีทางด้านของเคลินคอลกลางมาแต่เมาไฟเหมือนจะไม่ไหวแต่เวกาเข้าไปเก็บ kill ได้หนึ่งพยายามจะตีเอา double kill ไปตรงนี้มีทางด้านโซบอลมาแปะแล้วแปะออกมาได้แต่ว่าตัวเองโดนมิฟอร์จูนเก็บ kill คืนไปเหมือนเช่นกันและตรงนี้เซราดพยายามจะ poke สวนให้ได้มากสุดวนอยู่ในวงแต่ว่าไม่ไหวฮะท่านได้ไม่ไหวกลายเป็นช็อต comeback จากด้านของทีม Nothin'here ไป เอาครับ จริงๆมาที่โหมดเรามันกดมันได้นะมันก็เราอนุญาตแล้วก็กดไปครับมันไม่ซีเรียสอะไรแต่ว่าครับอืมโดนพลังเสาหนืดนะลาไป แต่ว่าดูเหมือนว่าทางด้านของ Happy Happy จะคุ้มกว่านะเพราะได้ต่อเลือดมาประมาณนั้นเลย ตอนนี้ก็ทอนเดนก็ออกมาเป็น Sunfire Aegis ฮะ ถือว่าได้ของไวมากรวมถึงมิดฟอร์จูนนะ ขึ้นมาเป็น Eclipse ครับ เซราด ล่างเวอร์ชั่นแม็กล่างแยกเงานะ จากเชฟสปิตเตอร์ ของนิโก้แล้วก็พาสซีเป็นการแปลงกายไป ตรงนี้ครับ อืม มา สองนวดนวดอย่างต่อเนื่องครับ โดนไปอีกหนึ่งฮะ คือ skill อย่าง Arcano Pulse นี่ก็ค่อนข้างไกลนะสำหรับเซราแล้วก็ Eye of Destruction ก็เป็น skill เอ โอ อี ที่โปกไกลมากตอนนี้ Bullet Time จ่ายไปเลยครับ โอ้แรงมากแล้วปอบอซ่อมเข้ามาโดนไปสองอีกแต่ว่าข้างหลังมาตยีที่เข้าไปเล่นตัวระเบิดไปอีกหนึ่งและดูเหมือนว่าจะได้ kill แค่นี้ก็ไปอากาลีพยายามจะมุดอยู่ในทอยชาเพื่อเล่นแต่ว่ามีเอ็กซอร์มาและ damage มันขาดไปจากการที่โดนเอ็กซอร์เนี่ยแหละครับ โอ้โห กลายเป็นว่าเข้าไปแล้วกลายเป็น ace อีกหนึ่งครั้งฮะ ซึ่งสังเกตว่าเอามาเป็นทางด้านของ Exhaust ถึงสองคนนะ สำหรับทางด้านของทีม Happy Happy นะกะว่าไม่ให้อากาลีได้เล่นเลยฮะ อุ้ยแล้วเข้าไปหม่งสวนคืนมาได้หนึ่งฮะมีเดลี่ฟูดกลางมาบับเข้าหัวไปหนึ่งตรงนี้นัดสามและนัดสี่แฮปปี้แฮปปี้เหมือนจะโดนคืนบ้างครับแต่ว่าตรงนี้ถือว่าใช้คุ้มค่าและสุดท้ายฮะเป็น kill ให้กับทางด้านทีม Nothin'here ไปเมาไฟเลือดเริ่ม low และพยายามเอา heal ให้ทันนะ ตรงนี้ Arrow Force ก็ขึ้นมา Booming Burst สวนไปแต่ว่า ไม่โดนครับก็เลย ไม่เกิดได้ยังไงมองไฟเลือดกลับขึ้นมาประมาณนึงฮะ แต่ว่าแฮปปี้บี้ได้ป้อมไปนะก็น่าจะยิ้มกริ่มแหละประมาณ ได้กลับตรงไปได้ประมาณนึงแต่ว่า Nothin'here จะเอาคืนได้หรือไม่ครับเพราะว่าตอนนี้แฮปปี้บี้เกิดขึ้นมากันละ ยังไงต่อฮะ โอ้โห และ ทางด้าน Happy Happy ครับใจหยาบอะขึ้นมาเป็นเลนไดอังกฤษถึงสามคนครับ มาไฟถึงกับต้องขึ้นโซลารีมาเลยนะ ส่วน ทางด้านของ อ่าเวก้าก็ขึ้นมาเป็น ไอเทมอย่างเรนเทมเพสนะ เอามาแอม การ burst ซินก็อีคลิปเรียบร้อยครับ มาเตอร์ยีก็ขึ้นมาเป็นดัสเบดนะ เวลาได้คิวก็จะสเตลต่อ แป๊บหนึ่ง อันนี้พยายามจะเข้าต่อแล้วบูเลตไทม์พร้อมเล่นแล้วแต่อากรีที่เข้าไปก่อนจังหวะแรกขึ้นมาตรงนี้เมาไฟมงไปสองสวยงามมากมาเตอร์ยีพยายามจะเล่นอยู่แต่ว่าโดนปอปอซ่อมขวามาตามด้วยทางด้านของที่เกตเลชีดมา เลเซราบจ่ายสกิลไปหมดแล้วแต่รอบนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของ Nothing Happy เอ้ Nothing Here พยายามจะสวนคืนและได้มาถึงสามคนโดยแลกไปแค่สองคนแล้วสุดท้ายฮะเอากลายเป็นเซราบเก็บทางด้านมาเตอร์ยีไปอีกหนึ่งตัวนี้อากรีเข้ามาปรึบรับคอมโบและพยายามจะไปต่อสุดท้ายเป็นเวก้าเก็บคิวไปได้มีฮิลเด้งบรึงลงมาแต่ว่าเวลคอร์ครับพยายามจะแลกไปได้แล้วได้ไปด้วยตัวเองไม่ตายฮะ เอาครับเหลือหนึ่งวีหนึ่งครับกับแคชเชอร์ตรงนี้กับเบิร์สเมดนะ เบิร์สเมดกับอาร์ทิลี่เมดนะ โอ้แต่เนี่ย กลายเป็นว่ารอบนี้ Nothing Nothing Here เหมือนจะเริ่มเถียงกลับมาได้ประมาณนึงนะครับ เหมือนว่าต้องแบบกั้นใจเล่นก่อนนะ เพื่อไม่ให้แนวหลังของ Happy Happy ได้เซตไฟการโปรแล้วตรงนี้แฟดเข้ามายิงหนึ่งที ดับเบิลอัพหัวระเบิดไปก่อน Happy Sad ไหลเข้าไปจากสโนว์บอลครับแต่ว่า เพื่อนน่าจะบอกว่าอย่าเพิ่งเข้าดีกว่าเอาเทอร์เรตต่อครับ ฉีดสกิลคิวไล่ไปฮะสำหรับทางด้านเวลคอร์ส มีการโคเซเดเมนเข้ามาอยากจะเข้าไปตี อาคิโนเขาก็ถูกจ่ายไปแล้วตรงนี้เข้ามาอยากเล่นกันอีกหนึ่งครั้งมีทางด้านของยีเข้ามาเก็บคิวได้แต่ว่าปอมซ่อมโดนไปสามก็จริงแต่ว่าผลลัพธ์ไม่มีเลยเมทแล้วตอนนี้กลายเป็นว่าทางด้านของ Notting Here พยายามจะสวนกลับซีพีแซพยายามจะค้ำให้อยู่โดนทางด้านของอัลฟาไซด์เก็บคิวไปได้ตามด้วยมาไฟที่สโนว์บอลเข้าไปแล้วมาเตอร์มาที่ยีเอาอัลฟาไซด์หนึ่งรอบครับแต่คนเก็บคิวกลายเป็นแค่มาไฟแล้วกลายเป็นเอสตรงนี้ครับ กับทางด้านทีม Notting Here เอาแล้วครับแล้วป้อมนี้ฮะกลายเป็นว่าเหลือเลือดเท่าไม่ไม่ไม่ได้เพิ่มเติมเท่าไหร่เลยนะ และโดนสวนครับหนึ่งเทเรตผ่านไปฮะเหมือนพยายามจะเข้ามารีด damage ให้มากที่สุด จินอาจจะอยากกลับไปออกของหรือเปล่าครับแต่ว่าไม่รอดนะแล้วกลายเป็น shutdown ให้กับทางด้านมิสฟอร์จูนไป เหมือนกะว่า execute นั่นแหละ แต่ว่าโดนทางด้านมิสฟอร์จูนกับ โดคอนะจ่าย ultimate ไล่ครับแล้วได้ kill ไปนะ ตอนนี้ไปต่อฮะ อุ้ยแล้วเข้ามาด้วยฟอสเซนโดเมนแต่ว่ามีนะอีเวนต์ชั่นขวางไว้เซราดกด ultimate มาหนึ่ง สอง สามแล้วนัดที่นัดที่สามนัดที่สี่ลงไปครับเรียบร้อยได้เวก้ามานะ หมอไฟเหมือนจะหลงครับโดนทางด้านของซี เด้งไว้ตามมาด้วยการจ่ายหน้าคิวคิวครับ และน่าจะได้ turret เรียบร้อยนะไม่งั้นก็ไม่คุ้มเท่าไหร่ฮะ Happy Happy พยายามจะไหลเข้าต่อ ดูสิ่งที่มีครับแต่รอบนี้ฮะ snowball ไปตกอยู่ที่ทางด้านของนีโก้ จะเข้าหรือเปล่า ก็ยังคงนวดไปตรงนี้แล้วตรงนี้ครับเข้าไปปอบอซ่ามลูกขาไปสองเบาไฟตัวแตกไปก่อนแต่ว่านิโก้รอบนี้มี stopwatch และกลายเป็นอากาลีที่อยากจะเล่นบ้างไม่ได้มาเซอร์ยีเข้าไปรอบนี้โดนเอ็กซอร์ถึงแม้จะได้คิวมาจากทางด้านจินแต่ว่าไม่เพียงพอฉีดไลฟ์ฟอร์มิซิเกตเลตามมาหนึ่งครั้งทำให้เวกาตายไปเหลือเพียงจินคนเดียวที่จะต้องพยายาม defense wave นี้ให้ได้เซราพยายามเข้าไปอาร์เคโนพาวแต่ไม่โดนนะ และเหมือนว่าทางด้านทีมแฮปปี้พี่อยากจะจบเลยครับไม่อยากยืดเยื้อไปกว่านี้คือเทนคอถูกจ่ายมาเพื่อไล่มาไฟมงไปสอง หนึ่งดิแต่ว่าป่าล้อไปและทางด้านของเซราดยังไม่ตายสุดท้ายเป็นอาคาลีเข้าไปเก็บงานได้ เวลคอร์สยังไม่แตกแต่ว่าอาคาลีครับพยายามจะเล่นตรงนี้แล้วสุดท้ายอะเหมือนจะเถียงกลับขึ้นมาได้อยู่ฮะซื้อเวลาให้ทางด้านทีม Notting Here ไปอีกหนึ่งไฟ โอ้แล้วยีกับจินครับขึ้นมาเป็น The Collector นะ อาคาลีก็ขึ้นมาเป็นทางด้านของเมเกอร์นะถ้าผมจำไม่ผิด ใช่แหละ ถ้าเป็นเฮกเทคอะดูผิดนะขออภัย ไอคอนมันเล็กมากเลย นิโก้ตรงนี้ฮะพยายามจะบูมมิ่งเบิร์สสวนไปคู่แพงเกนบาบ แต่ว่าอาจจะยังไม่เข้าแล้วต้องเข้าไปเล่นก่อนครับปอปอซ่อมโดนไปสามตามด้วยเซราที่กดตีเมตมาหนึ่ง สอง สาม สี่ได้คืนเต็มๆเวก้ากดไพเมดัลเบิร์สสวนหน้าไปครับ ได้เลือดเอโรคอร์ไปประมาณหนึ่งแล้วตรงนี้ต้องจ่ายแฟดออกมาช็อกกิ้งออฟไปแล้วแต่ว่าอุ้ยเวนทันสวยครับขังทางด้านของทันเดอร์ไม่ให้ตามต่อได้แต่พยายามจะซื้อเวลาให้เพื่อนๆถอยครับ เซฟี่แซดก็เริ่มเจ็บฮะแมวยาวเข้าไปกดโปรโตเบลหนึ่งทีแดกอุ้ย กินหมาโดนไล่งับอยู่สุดท้ายตัวเองโดนกินไปครับเป็นทางด้านเซรัด กิวเข้าหัวมาแล้วตรงนี้เวก้าเข้าไปพยายามจะ burst ให้ได้แต่ว่าด่วนก็จะโลภเกินไปครับแต่อากาลีฮะที่ โดเลเซอร์ฉีดมาก็ตายคาหมอก็ตามด้วยมาไฟหนึ่งตัวแล้ว เป็น triple kill ของมิชชุนแต่ว่าจินครับเดดี้ฟีดแลก kill ทางด้านนิโก้มาได้ฮะ สามคนกับหนึ่ง Nexus ครับและหนึ่งแชมเปี้ยนจากกันได้หรือไม่สำหรับทางด้านของจินนะจินกา ultimate เคยเล่นคอมาแล้วซีพีแซดแฟดเข้ามากด cancel นัดบูทพิล่าไปแล้วน่าจะกันไม่อยู่แน่นอนครับ ultimate เข้ามาจังหวะนี้พยายามยิงยิงแล้วเรียบร้อยสุดท้ายเป็นชัยชนะของทางด้านทีมแฮปปี้แฮปปี้ไปฮะ โอ้โห เรียกว่า ถึงแม้ว่าจะ อ่า ต้นเกมคือโดนนวดนะ แล้วก็กลับมาเถียงได้บ้าง แต่ว่าสุดท้ายครับทานพลังการนวดไม่ไหวจริงๆฮะ และเรียบร้อยครับ ตกเป็นชนะของทางด้านทีม อ่า Happy Happy ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง ทีมไปฮะ เดี๋ยวน่าจะมีอีกหนึ่งคู่แล้วนะ รอหน่อย รอหน่อย